ไปไป เกือไก่ไป ย่างดีๆ เออ ไก่น้อยนู่น เอาไปให้ลูกเจี๊ยบพุ้น เอาหว่านเลยลูก โยนเลย เออ โยนอีกเร็วๆ ลูกเจี๊ยบมันสิมากินน่ะ เร็วๆ หนูหว่านแล้วหนูก็ออกมา เดี๋ยวลูกเจี๊ยบมากินลูก ลูกเจี๊ยบมันย้านหนูแล้วน่ะ
แต่ลูกเจี๊ยบย้านไก่ใหญ่ แต่หนูเห็นไก่ใหญ่ออก
เดี๋ยวลูกเจี๊ยบมาแล้ว โยนให้ลูกเจี๊ยบเร็ว นั่นๆๆ ลูกเจี๊ยบอีกซุ่มหนึ่งนะลูกนั่น อนิล นิลลูก นั่นๆๆ แนมแนมแนม อนิลครับ นั่นลูกเจี๊ยบนั่น นั่นๆๆ เอาโยนให้มันแน่
เอ้า มันอยู่หั่น มันบ่กิน
นั่นแหละ โยนให้มันลูก โยนเลย
แต่หนูอย่าไปทางมัน
อย่าไปใกล้มัน เดี๋ยวแม่มันกัด แม่มันตอด โยนเลย เออ ให้แม่มันพากินเอง เห็นบ่
มันกินแล้ว
กินแล้ว
เจี๊ยบคือเขาอยู่อะ เกือไก่
อ่ะ เทให้เป็ดนะ ครับ ไป บ๊ายบาย
บ๊ายบาย